สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูการแกะแบบคานนะคะ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วเราก็จะนำดินมาถมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกำแพงกันดินค่ะ แบบที่เราเทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกจากแบบค่ะ แบบตรงนี้นะคะเราเทเสร็จไว้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ เราถึงมาแกะแบบนะคะ แบบตรงนี้นะคะเป็นแบบขนาด 40 คูณ 1 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ ปูนที่เราใช้เทนะคะก็เป็น ปูนสเต็ง280 ค่ะ ลักษณะเนื้อปูนนะคะไม่เป็นตามดค่ะเราไม่ได้ใช้วายจี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้ใช้เหล็กนี่แหละค่ะไล่ฟองอากาศของปูนนะคะ ความกว้างของคานนะคะก็จะกว้าง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 30 เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้เป็นคานสเตย์นะคะ ก็จะเป็น คานที่มีขนาดใหญ่ค่ะ คานคอดินและคานสเตย์นะคะ ก็จะเป็นคานเนื้อเดียวกันค่ะ ด้านบนนะคะเราไม่ได้ทำสเตย์ยึดเพิ่มค่ะ แต่เราจะทำทับหลังนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการแกะแบบนะคะ ก็จะใช้ค้อนใช้แสลงงัดขึ้นแบบนี้ค่ะ การทำคานคอดินและคานสเตย์ของเรานะคะ ก็ใช้ปูนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นคานขนาดที่ใหญ่นะคะ ดินตรงนี้นะคะก็จะเป็นดินที่ อุ้มน้ำค่ะ เราใช้เข็มนะคะ ความยาว 6 เมตรกดลงไปค่ะ ที่เหลือโผล่ด้านบนประมาณ 2 เมตรนะคะ ก็จะเป็น ตัวรั้วกำแพงกันดินค่ะ เมื่อเราแกะแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางแบบเรียงไว้ค่ะ เพื่อที่จะ ใช้รถแมคโครนะคะในการยกแบบขึ้นไปด้านบนค่ะ การทำงานตรงนี้นะคะก็ใช้รถช่วยนะคะเนื่องจาก ตัวเสาเข็มที่มีน้ำหนักมากทั้งแผ่นพื้นแล้วก็แบบนี้นะคะ การเคลื่อนย้าย ก็ลำบากค่ะ ต้องใช้รถนะคะในการช่วยยกค่ะ ส่วนรถแมคโครนะคะก็จะเป็นของเจ้าของงานค่ะ รถก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะคะ แบบเหล็กนะคะเราไม่ได้ใช้ไม้นะคะ เราใช้เหล็ก ตีค้ำแล้วก็จะใช้ลวดมัดปากแบบค่ะ ส่วนตัวเหล็กที่เราค้ำไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กขนาด4 หุน 5 หุนนะคะ แล้วแต่เศษเหล็กที่เรามีนะคะ ลวดที่เราใช้มัดปากแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้สำหรับใช้งานต่อไปได้ค่ะ สำหรับรั้วกำแพงกันดินโดยรอบบริเวณโรงงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวประมาณ 400 เมตรค่ะ ค่าใช้จ่ายในการทำรั้วตรงนี้นะคะไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทค่ะ เสารั้วแล้วก็เสาสเตย์นะคะ ก็ใช้ไป อย่างน้อยนะคะ 400 ต้นค่ะ แล้วก็มีแผ่นพื้นอีกไม่ต่ำกว่า 1,000 แผ่นค่ะ ส่วนแบบเหล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบที่เจ้าของงาน ซื้อมาเองเลยค่ะ ถ้าเช่าแบบนะคะ ก็อาจ ต้องเสียเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับค่าเช่านะคะ ก็เลยลงทุนซื้อแบบมาเลยค่ะ แบบที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 250 แผ่นค่ะ ก็ ใช้งบไปประมาณ 80,000 บาทค่ะสำหรับค่าแผ่นแล้วก็ค่าตัวนอนนะคะ หลังจากที่เราแกะแบบตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะนำดินมาลง เฉพาะช่วงคานคอดินนะคะ แล้วก็ช่วงคานสเตย์จากนั้นนะคะ เราก็จะวางแผ่นพื้น จนเต็มหัวเสานะคะ เมื่อวางแผ่นพื้นเสร็จเราก็ จะสั่งดินลงมาใส่จนเต็ม ตัวกำแพงกันดินตรงนี้ค่ะ เมื่อใส่แผ่นดินเต็มแล้วนะคะ เราถึงจะทำตัวคานบนหรือว่าทับหลังนะคะ ตัวทับหลังที่เราจะทำนะคะ ก็จะเป็น ทับหลังที่มีความสูงขนาด 40 เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ ตัวคานคอดินตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นคานคอดินขนาดที่ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะ เผื่อเวลาที่เรา อยากจะก่อกำแพงอิฐหรือ จะทำรั้ว ชั้นที่2นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ